สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ตอนนี้เอกกี้ซียูนะครับ ก็มาหาเห็ดอยู่ในป่า FC นัดเจอทีมงานอยู่ในป่า แต่ว่ายังไม่เจอใครแล้วครับตอนนี้ เดินลุยไปก่อนนู่นไฟแบตเต็มเลยนะครับ ฝั่งนู้น โอ้ เอาแล้ว จะเห็นไหมล่ะ จะได้สมกับที่ ตั้งใจมาหรือเปล่านะครับวันนี้ มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้สักกระดอกเลยนะครับ FC นู่นมาแล้ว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 โอ้โห ว้าวขาวจุดพูนอยู่เลยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วจุดใหญ่ไฟกระพริบ เอา งามงาม สวยงามสวยงาม เอามีไข่อยู่ด้วยตรงนี้ เดี๋ยวสิเอา โอ้มันจะ ถ้าการนี่ก็เห็นง่ายนะครับ FC โอ้สวย มีอีกไหมเอ่ย มีอีกไหมเอ่ย มิด เอาสองหน่วย งามๆแล้ว FC ไปต่อไปต่อ นี่ FC ได้อีกหนึ่งดอกสีเหลืองๆงาม มิด เห็ดยังบ่หลายเนาะ คน ดู FC คนหลายก็เห็ดคนหลายก็เห็ดตอนนี้ คนมาแต่ตีสี่โอ้โห ตายแล้วเขาว่าเขามาแต่เช้า มีคนมากว่าเราอีก พี่น้อง ตีสี่ แต่พอแกงก็โอเคแล้วแหละวันนี้ดูสภาพแล้ว ก็พี่น้อง
เป็นปอบเหรอ
มีแต่คน
ใช่
โอ้ตายแล้ว
ได้ไหม
โอ้ย ย่างมา จนเมื่อยละ นี่
ไปโคกมันไป
อันนี้มาฮอดนี่ก็คนย่างเป็นสิบเลย โอ้ยพี่น้องเจอแต่คน ได้แค่3 ดอกเอง หายากแท้ ไม่มีมั้งนี่ดูท่าแล้ว คนเยอะเกินเห็ดก็ไม่กล้าออกพี่น้อง เห็ดก็ไม่กล้าออก คนหลายหลาย นี่ฮะ FC เดินจากมืดจนสว่าง เพิ่งจะเจออีกหนึ่งไข่ โอ้ย ไอ้ที่เจอเยอะๆคือเจอแต่คน ไปทางไหนก็เห็นแต่คน FC โอ้ย สาดยอดเลย คลึกครื้นดีพี่น้อง คลึกครื้นคึกคักดี ได้อยู่ป่ะยาย
ได้บางถ้วยนี่นะมา
โอ้ ผมบ่ ได้วังซีหน่วยนี่ล่ะ <laughs> โอ้เขามาแต่มืดๆพุ่นเด้ เออ จะมาทางไหนนี่
เกี่ยวกับผู้มาพี่
บ่
บ่ได้ไกลปานใด
โอ้ย
แต่ข้างพุ่นซึ่งเฮา
ทางพุ่น ปาด FC โซเลถามกัน ได้พูละถ้วย พูละถ้วยพอได้แกงเนาะ เนาะ นี่แต่คน โอ้ จะไปรอทางใดนี่คือได้เต็มกระตา
บัวบ่ครึ่งหัวกระตา
จะมาแต่ทางใด
อ้อมเบิดแล้ว
อ้อมเบิดแล้วนี่ ป๋า
แต่นี่บ่ทันไป มาแต่ทางใต้
โอ้ ทางเทิงคอยมาแล้ว คอยเอาเบิดแล้ว4 ดอก <laughs> 4 ดอก โอ้มันได้เยอะมากเลย FC มีแต่เห็ดเหลืองๆ โอ้ แล้วทำไมเราถึงไม่ได้ ไม่หมานจริงๆหากินนี่ พี่น้องเลย ไม่หมานไม่หมาน แต่ยังไงก็ ทำต่อไปนะครับ ต้องมีแหละสักดอกที่เขาหลงหลงลืมลืม ที่เขามองไม่เห็น ต้องมีแหละสักดอก เราก็หวังแค่นั้นแหละครับ ที่เขาไม่เจอนะครับ เอาต่อไปเงี้ยไปพี่น้อง คนนะ FC นี่ก็คนสรุปเป็นเทศกาลมาเดินป่ากันนะครับ มาเดินป่าท่องเที่ยวกันนะครับไม่ใช่เทศกาล หาเห็ดพี่น้อง ไอเห็ดนะไม่ใช่เป้าหมายแล้วตอนนี้คือเป้าหมายคือเดินมาคุยกันในป่า นะเปลี่ยนบรรยากาศการเดินเล่นนะครับ FC โอ้โหนั่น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 ว่าไปแล้วเขาคงน้อยใจ จัดให้เราอีกหนึ่งหน่วยนี่งามๆพี่น้อง สวย นี่ไปละ ไปต่อพี่น้อง หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยฮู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  โหแล้วพี่น้อง นี่ไม่พูดไม่จาด้วยฮูฮูฮูอย่างเดียว เอาได้เพิ่มอีกสองฮูฮูฮู หนึ่งฮูฮูฮู สองฮูฮูฮู โอ้ สวยงามอีกแล้ว FC ดูข้างเคียงดิ มีเพื่อนบ้านไหมเธอ เธอมีเพื่อนบ้านไหมหรือว่าเธออยู่กันคนเดียวสองคนอ๋อไม่มี ไม่มีไม่เป็นไร เงียวต่อพี่น้องเงียว เห็นเหลืองๆมาแต่ไกล FC เห็นเหลืองๆมาแต่ไกลมันเมนโบโนแม่ อย่างน้อยก็ยังมีหลงมีเหลือนะ FC นะผมเดินตามก้นตามหลังเขาได้นี่ ก็เจอจุดละดอกสองดอกเนาะ ก็ยังดีนะครับ FC ถือว่ายังพอมีอยู่นะฮะ ถ้า เดินไป เห็นดอกนึงเดินไปอีกเห็นอีกดอกนึงก็โอเคนะผมว่านะ เดี๋ยว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เก็บเล็กผสมน้อยนะครับผมนะ ยังไงก็ต้องมีสักอันสองอันแบบพี่น้อง มีอีกแล้วเห็นไหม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 นี่เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง วับ ฟับ ฟับ ดอกนี้ก็ได้นะนี่เหลืองเหลืองเหลืองนี่ อึ๊บโอ้ สวย นี่เอา เริ่มมีความหวังแล้ว FC เริ่มมีความหวังแล้วนะครับ เริ่มมีหวัง เมื่อเราไม่หวังเราก็ต้องไม่หมดหวัง นะพี่น้อง โอ้นึกว่าใช่ โอ้แมนเอาลุยต่อ เจออีกแล้ว FC เล็กๆน้อยๆก็ผสมกันไปหนึ่งกระตุ้ดหนึ่งกระตุ้ด นะ ได้อีกหนึ่งกระตุ้ด มีความหวังแล้วพี่น้อง หนึ่งกระตุ้ดก็ยังดี นะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น FC กำลังจะพ้นก้อนเมฆ เราก็ยังต้องหาเห็ดต่อไปพี่น้อง ว่าแล้วไป ไปพี่น้อง